สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Audacity นะครับในการตัดต่อไฟล์เสียงที่บันทึกจากแหล่งอื่นนะครับ อาจจะเป็นบันทึกจากโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็มาใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับในการตัดต่อเพื่อให้เสียงต่อกันนะครับ เนื่องจากว่าผมได้เจอตรง คำถามตรงนี้นะครับใน YouTube นะครับก็คือถามว่าถ้าอัดเสียงด้วยโปรแกรมด้วยมือถือนะครับ แล้วใช้โปรแกรมตัวนี้ต่อต่อเสียงน่าจะต้องทำยังไงนะครับ ตรงนี้นะฮะ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ใช้เปิดโปรแกรมนี้ขึ้นมาแล้วก็ import ไฟล์เสียงของเราเข้ามานะครับ ซึ่งไฟล์เสียงนี้เราต้องบันทึกเข้ามาไว้ในคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับ มาที่ เมนูไฟล์แล้วก็ Import แล้วก็ Audio นะครับ เลือกนะครับเสียงที่เราเซฟไว้ว่าอยู่ในไดไหนนะครับ ก็เลือกมา เพื่อนไม่ทิ้งกัน นะครับ ผมจะ ลองทดสอบเอาไฟล์เสียงนี้ขึ้นมา Open และนี่ก็ถ้ามีหน้าต่างนี้ขึ้นมาก็โอเคเลยนะครับ มาแล้วหนึ่ง หนึ่งแท็กเสียง ต่อไปแล้วก็ Import เข้ามาอีกนะครับ มาที่ เมนูไฟล์แล้วก็ Import Audio ตรงนี้นะครับแล้วคลิกเข้ามา ผมก็เอา เพลงภาพทรงจำเข้ามากด Open แล้วก็โอเคเข้ามา มันก็จะมาต่อทับซ้อนกันอยู่ นะเพื่อไม่ให้มันทับซ้อนกัน เราก็ตอนนี้เราอยู่ที่ เครื่องมือตัวนี้นะครับคือ selection tool แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องมือตัวนี้นะครับ time shift tool นะครับ คลิกเลือกหนึ่งครั้ง แล้วก็จับ ย้ายมาไว้ข้างหลัง อ่านี่ครับให้มันอยู่ข้างหลัง ข้างหลัง เพื่อให้มันต่อกันนะครับ ส่วนว่าอ่าตอนนี้แท็กแรกนี้นะครับ ผมจะตัดข้างหน้าทิ้ง เอาเฉพาะส่วนข้างหลังนะครับ มาเลือกตรงเครื่องมือ selection tool นี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สัญลักษณ์แล้วผมจะตัดข้างหน้าทิ้ง ผมก็เลือกคลุมดำส่วนข้างหน้านี้ แล้วก็ใช้เครื่องมือคัด คือกรรไกรนี้ก็ตัดเลยนะครับ แล้วก็มาที่ time shift tool นี้ อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จับ แท็กนี้เลื่อนขึ้นมา เอามาต่อนะครับ ก็อาจจะต่อประมาณสักตรงนี้ หรือตรงนี้ หรือตรงไหนก็แล้วแต่นะครับ ตามความเหมาะสม แล้วแท็กนี้ผมจะตัดข้างหลังทิ้งนะครับ มาเลือก selection tool เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัดส่วนข้างหลังทิ้ง คลุมดำส่วนข้างหลัง แล้วก็คัดคือตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัดทิ้งเลย อลองเลื่อนดู นี่ครับ เราลองเล่นดูนะครับ พอจบตรงนี้ปั๊บ มันก็จะเลื่อนต่อมาแท็กต่อมา นี่ครับก็จะเลื่อนเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับถ้าว่าเรามีไฟล์เสียงเยอะนะครับเราอยากให้มันต่อกันอาจจะเป็นไฟล์เสียงสั้นๆหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ ทำการ import เข้ามาเรื่อยๆนะครับนี่ import เข้ามาเรื่อยๆ import เข้ามาเรื่อยๆมันก็จะมาต่อกันลงมาข้างล่างแล้วก็มาใช้เครื่องมือนี้ครับ อ่า time shift time shift tool นะครับ แล้วก็จับย้ายนะครับจับย้ายไปย้ายมาได้นะครับ มันก็จะแท็กต่อไปแล้วก็จับย้ายต่อไปเรื่อยๆนะครับไปต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเราเราทำเสร็จเป็นที่พอใจแล้วแล้วก็มาทำการ Export ออกมานะครับมาตรงที่เมนูไฟล์นะครับแล้วก็มาที่ Export นะครับตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนชื่อใหม่ว่าเป็น ทดสอบเสียง ขีด สองก็แล้วกันนะครับเพราะว่าอันหนึ่งมันมีอยู่แล้วเดี๋ยวมันทับกันเดี๋ยวมัน ซ้อนกัน ก็จะเป็นทดสอบเสียงสอง ส่วนนามสกุลไฟล์นี้ก็ในที่นี้ผมจะเป็น ดับเบิลยู เอ วี หรือเราอยากจะเลือกเป็นนามสกุลอื่นก็ได้นะครับก็เลือกลองเลือกดู นะครับนี่ผมเลือกเอาเป็น ดับเบิลยู เอ วี นะครับแล้วก็กด save มาตรงนี้ก็ไม่ต้องเลือกอะไรก็ save ต่อโอเคโอเคต่อไปเรื่อยๆรอแป๊บหนึ่งเสร็จแล้วครับเพราะว่าของผมข้อมูลมันน้อยก็จะเสร็จเร็ว เสร็จแล้วก็ลองไปดูนะครับไปลองฟังเสียงดูที่เราทำเสร็จเมื่อกี้คือทดสอบเสียงสองคือไฟล์นี้ นะครับ อลองฟังดูนะครับเราเปิดด้วยโปรแกรมนี้ก็แล้วกัน
เป็นไงก็เป็นกัน กอดคอกันเอาไว้จนวันตาย เพื่อนไม่เคยไม่เคยทิ้งกัน
ลองเลื่อนมาฟังตรงที่ จะต่อกันนะครับ ตรงนี้จบเพลงเพื่อนไม่ทิ้งกัน นะครับเราก็จะต่อด้วยเพลงที่สองที่เรานำไปต่อเมื่อกี้ นะครับ นี่ครับก็จะเล่นต่อกันไปเพราะเป็นไฟล์เดียวกันเพราะเราต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ไฟล์ที่เราทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ออกมาแล้วนะครับ ก็จะมีเท่านี้นะครับง่ายๆนะครับโปรแกรมนี้จะมีเครื่องมืออยู่ไม่เยอะนะก็ลอง ลองเล่นลองใช้ดูนะครับขอบคุณครับ